สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักของครูโอนะคะ วันนี้เรายังเรียนรู้กันในหน่วยของกลางวันและกลางคืนนะคะ เด็กๆ หัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การปฏิบัติตนในเวลากลางวันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยนะคะ ชื่อเพลงกลางคืนกลางวันค่ะ ฟังไปพร้อมกันแล้วลองทำมือตามครูโอนะคะ เอามือขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ
เพลง กลางคืน กลางวัน
ตอนกลางคืนนั้นมีพระจันทร์ มีดวงดาว มีท้องฟ้า มาเรามาเรานอนฝันหวาน เธอกับฉันเป็นสุข ตอนกลางวันเราไปโรงเรียน เราอ่านเขียนสนุกสุขสันต์เราชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน เธอกับฉันเป็นสุข
อ่าตบมือตัวเองหน่อยค่ะ อ่า เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในเวลากลางวันนะคะ เมื่อเด็กๆไปเดินกลางแดดควรกางร่ม อืม แบบนี้เลยค่ะ ใส่หมวกค่ะ เพื่อทำไมคะ พระอาทิตย์กลางวันมันร้อนมากใช่ไหมคะเด็ก เราก็ควรจะหาอุปกรณ์ช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดจากพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การปฏิบัติตนในเวลากลางวันค่ะ เมื่อแดดร้อนจัด เด็กๆไม่ควรเล่นกลางแดดนะคะ เพราะจะทำให้ไม่สบายได้นะคะ เด็กๆ มาดูการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนำเสนอกิจกรรมที่เด็กๆชอบทำในเวลากลางวันนะคะ จะเป็นการเล่นกีฬาก็ได้ หรือทำอะไรคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านก็ได้นะคะลูก ครูโอจะรอชมคลิปการบ้านของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้กลางวันกลางคืน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ